ฮาย สวัสดีจ้า สวัสดีเช้าวันอังคารเนาะทุกคน เพิ่งกลับมาจากตลาดเทพนิมิตรนะจ๊ะ ก็แวะไปซื้อผักซื้ออะไร ซื้อข้าวนงข้าวเหนียวมานะจ๊ะ วันนี้ก็จะมาดูกันว่าได้อะไรมาบ้าง มาฝากทุกคนให้ทุกคนได้ดูกันเนาะ วันนี้เราก็ไม่ได้ทำงานนะจ๊ะ หยุดอีก1วันจ้า บริษัทหยุดยาวๆกันเลยเนาะ ก็มาดูกันเลยในถุงนี้เราได้อะไรกันบ้างนะจ๊ะ หอมผักมาก นี่น่าจะเป็นผักใบแมงลักจ้ากำหนึ่งจ้า คือแบบดมเลยเนาะ หอม หอมมาก อันนี้เอาใบแมงลักมาแกงเป็นฟักอ่อนใส่ไก่เนาะ กระเทียมด้วย ต้นหอมสวยๆเลยนี่ เราอยากกินแกงฟักเนาะ ไม่ได้กินนานแล้ว อันนี้ชุดต้มยำจ้า อันนี้น่าจะเอามาต้มแซ่บตีนไก่นะจ๊ะ เมนูวันถัดไปนะ ก็ซื้อมาเผื่อไว้เฉยๆ อันนี้น้ำมะนาวจ้า เอ้ย <laughs> น้ำมะขามขวดใหญ่เลยจ้า พอดีว่าน้ำมะขามสำหรับเอาไว้แกงแล้วก็ส้มตำมันหมดแล้วนะ ขวดเก่าเนาะ ก็ซื้อมาไว้ใช้กันยาวๆเลย มะเขือเทศ อันนี้มะเขือเทศก็เอาไว้ตำส้มตำแล้วใส่แกงเนาะ แกงด้วย ข้าวเหนียวซื้อมา2กิโลจ้า นี่2กิโลก็กินได้2วันอ่ะ วันหนึ่งก็หุงกิโลหนึ่ง อีกกิโลหนึ่งก็กินอีกวันหนึ่งเงี้ยจ้ะ ก็ไม่รู้ ก็ซื้อเผื่อไว้เฉยนะ ไม่รู้ว่าเผื่อว่าวันไหนเราอยากกินนะ ก็อันเก่าก็ยังไม่หมดหรอกจ้า ก็ซื้อเผื่อไว้นั่นแหละ สั่งแล้วก็สั่งให้มันครบๆจบๆไปเลย ก็มีอีกอันนึง นมข้นหวานนะจ๊ะ เอาไว้ใส่พวกชากาแฟไม่ก็ขนมปังอะไรเนี้ย เพราะเราจะทำขนมปัง ขนมปังไส้ทะลักอ่ะ เอาพูดง่ายๆ ซื้อมาเผื่อไว้เนาะ เอ้า เราสั่งแป้งทำขนมปังไม่ได้ โอ้ย อะไรวะเนี่ย สงสัยคงไม่ได้ทำแล้วขนมปังน่าจะไปวันหลังนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นฟักอ่อน1ลูกจ้า ต้องเอามาปาดเองนะเนี่ย ก็ให้มา1ลูกเลย ลูกสวยๆเลยจ้า ก็มีพริกแดงจินดานะจ๊ะ 1 กิโล 1 กิโลก็ไม่กี่บาทเอง ก็พอได้ตำได้แกงนะจ๊ะทุกคนก็หมดแล้ว มะนาวสั่งมาลูกเดียวพอดีว่ามีสต็อกในตู้เย็นอีกเยอะ สั่งมาเผื่อไว้แต่เสียดายอ่ะ สงสัยเราลืมซื้อ ไอ้แป้งขนมปังนะจ๊ะ ว่าจะทำขนมปังสอดไส้ทะลักวันนี้ อดทำเลยจ้า ขอบคุณที่เข้ามาดูจนจบนะทุกคน ถ้าใครดูไม่จบนะจ๊ะ จะโดนลดค่าการมองเห็นเลยนะจ๊ะ ไม่ใช่ว่ากดผ่านๆแล้วคอมเมนต์ไม่ได้เด้อ บอกให้เด้อ คนที่สร้างรายได้น่ะ ถ้าคนไม่ได้สร้างรายได้เขาก็อะไรยังไงก็ได้ อันนั้นเรื่องของเขา แต่เราน่ะสร้างรายได้เราต้องเพิ่มยอดวิวยอดคนดู เพื่อให้เหรียญขึ้น จะได้โพสต์อะไรไป โพสต์ข้อความอะไรไปเหรียญเราจะได้ขึ้นน่ะ โอเค เข้าใจตรงกันนะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย